โอ้ Minecraft ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนั่นอะไรนี่อะไรนั่นอะไรอะไรมันอ่ะอ๋อต้นไม้แล้วตัวเฮียอะไรแล้วกูเกิดที่ไหนนี่กูจำได้ล่างๆคือกูต้องต้องทำอะไรแป๊บหนึ่งต้องทำเฮียอะไรวะอ๋อใช่กูต้องตัดต้นไม้ไอ้เหี้ยกูไม่เล่นนานเกินโอ้ยกระตุกโว้เชี่ยเจ๋งมี achievement ด้วย เอช เค กูจำได้ว่าภาคเก่าไม่มีใช่ไหมภาคเก่ามันจัดเลยแต่ก่อนไม่มีแบบนี้หว่าเจ๋งเป็นไรเฮียเอ้ยอ่ะได้ไหมพอประมาณแล้วแล้วกูต้องทำไงตีใบเพื่อหาไม้ stick ช่องช่อง craft เออเออโว้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูนึกว่าของเล่นใหม่วู้ฮู้ achievement โอ้แล้วกูจะคราฟมาทำเหี้ยอะไรสองอันอ๋อมันสามารถเลือกได้เจ๋งว่ะเออคุบหญ้าโอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงอ๋อปล็อกขวานมีวัวด้วยจำได้นี่กูจำได้อ่าแล้วก็วางไอ้เหี้ยกูไม่ชินกูไม่ชินกับปุ่มว่ะเฮ้ยอ๋ออ่ะอ่ะมันมีบอกวันด้วยเหี้ยอัปเดตใหม่อย่างเจ๋งกูกลับมาเพราะไอ้เหี้ยนี่เลยกูว่าเสียงต้องดังแน่เลยกูปิดเสียงก่อนโอเคเท่านี้ก็น่าจะพอตอนนี้กี่โมงแล้ววะต่อไปเราจะครับในส่วนของเอ่อซอสขวานโอ้ไม่พอแล้วก็ pickaxe แล้วก็พวกของพวกนี้ทิ้งไปทิ้งไปเราจะไปทางไหนดีผมหาหาไปที่ที่ไม่มีทุ่งหญ้าสวรรค์ได้ขนแกะรอดตายไปหนึ่งวันงั้นเหรอคือตอนนี้ผมกำลังหาทุ่งหญ้าโอ๊กทุ่งหญ้าธรรมดาอยู่นะโอ้แกะอีกตัวอ่าทุ่งหญ้าที่มันเป็นหญ้าธรรมดาไม่ใช่ทุ่งหญ้าอะไรทุ่งหญ้าสวรรค์โอ้มีฐานด้วยโอ้มีซอมบี้ด้วยมึงอ่อยทำไมทำไมต้องกู้เฮียว้าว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 โอ้ยไอ้โง่ตายไปซะทองแดงนี่จำได้ใช่ไหมในเทเลอร์มันบอกพวกมึงไปเลยกูนั่งหนาโอ้โหเฮ้ยมีสปอลมีสปาวกูอ๋อใช่ใช่กูอ้าอ้ากูเกิดไหนเองเนี่ยเฮ้ยแม่งไม่โหลดเฮ้ยโอ้ไม่อันนี้ต้นไม้ธรรมดานี่อย่างแรกที่กูต้องทำเลยก็คือหาที่ซุกหัวนอนใช่โว้วสวัสดีพี่มืดมืดไปไหนโอ้โอ้โอ้ฝากอ้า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 เชี่ยอ้ากูเออกูลุมอยู่แล้ว เจอกันตอนเช้า อ่ะ เช้าฮีอิสรภาพ เออ โอ้ยหลัง โอ้ฟาก เอาละ เราจะเริ่มต้นใหม่ยังไงดี เอ่อขุดไม้ใหม่ เอ้ย คีเปอร์ อ๋อแมน เราจะไปไหนดี อืม เอาเป็นว่า คราฟของก่อน โอเค กลับมาเริ่มต้นใหม่ โอ้ ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ อย่างเจ๋งมีฟักทองด้วย ไอ้นี่เหี้ยอะไร กินได้ไหม ไอ้เหี้ยโง่ โอ๊ย กูก็โง่ นี่กูสนพวกนี้มากกว่า เอ๊พัมกิน อะไรวะ กินได้ไหม เราเจอทะเล ใช่ไหมวะ เออใช่ใช่ทะเลละ ทำไมมันมี โอ้ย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  เยี่ยม เยี่ยม กูชอบจริงเสียงร้องเนี่ย เออเมื่อกี้เห็นวัวเห็นไหนวัว มีหมูด้วย โคตรดีเนาะทีนี้ แต่ไม่หา วิลเลเจอร์ นี่ทะเลทรายเหรอ ใช่ทะเลทรายไหม ใช่ใช่น่าจะใช่แล้วล่ะ ไอ้เหี้ยกระบอกเพชรเยอะขนาดเนี้ย ฝนตก เกมนี้ฝนด้วย เฮ้ยหรือมีแล้วนานแล้ววะ กูก็จำไม่ค่อยได้ดิ โอ้ น่าจะมีนานแล้วล่ะ กูเพิ่งมาสังเกตมั้ง กูไม่ได้เล่นนานเกินไปละ ฮะ ฝนเหี้ยอะไรเมื่อกี้ตกแป๊บเดียว ก็ไปขอบทะเลทรายดีกว่า เฮ้ย เจอ ไบโอปกติแล้ว เย้ แล้วฝนก็ตก เยี่ยม โอ้ เจออ้อยเยอะเลย แต่กูยังไม่เจอหมู่บ้าน อาหารก็เริ่มร่อยหรอแล้ว โอ้ ไม่นะไอ้ลูกรัก นั่นแม่มึงเหรอ หรือพ่อมึง หรือใคร ไอ้เหี้ยทำไมตัวสีน้ำตาลแต่มึงสีขาวเนี่ย งั้นก็ตาม แม่งไป อ่ะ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  อ่ะ เหี้ยกูฆ่ากูฆ่านี่แขนกูยาวขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคให้ได้แอปเปิล สวบเลย ตอนนี้ก็ต้องทำอะไร แล้วตอนนี้ไม่กี่โมง กูเจอไบโอมเหี้ยอะไรเนี่ย นกแก้ว โอเคกูว่ากูได้เวลาสร้างบ้านแล้วล่ะ เอ่อ สร้างตรงนี้แล้วกัน อย่างแรกขุดหน้าดินก่อนเลย เสร็จ โอเค แล้วทีนี้ เอาบ้านดินไปก่อนแล้วกันช่วงแรก อ่ะคงไม่มีอะไรสร้าง อ่า ใกล้เสร็จแล้ว อีกนิดนึง แปะหลังคานิดหน่อย โอเค ได้บ้านหลังนึงแล้ว แล้วก็สร้างเตียง ไม่ เซฟ โอเค นอนได้ไหม ทำไม่ได้ ขุดเหมืองรอ เอ่อ ขอทำเตาแป๊บนึง น่าจะขุดอย่างนี้นะ ใช่ มันขุดอย่างเงี้ย กูจำได้ละ นี่ไง กูเจอถ่านแล้ว โอเค ได้ถ่านมายี่สิบสาม ยี่สิบสามก้อน กูทำไฟก่อนเลย เออเหี้ยต้นไม้ไอสัตว์ไม่มี นู่น ต้นไม้อยู่นู่น เออเอา เอาไม้แป๊บนึง โอเค ใช่ครับ อืม เข้าบ้านดีกว่า นอน เออ นอนได้ โอ้ย เอ้ย เช้าแล้ว เออ ไอ้เหี้ยเมื่อคืนนี้นอนเจ็บคอจัด โอเค แล้วก็ปักไฟไปที่เหมือง แมงมุมจะเล่นกู อ่ะ เมื่อกี้อะไร กูได้ยิน creeper น่าไง นึกไว้ ไม่มีพิษ อย่าระเบิด ขอขุดเหมืองแป๊บนึงอะกูขอแค่ว่าขุดไปดีๆ แล้วกูจะเจอเลยอะไรดีๆ สักอย่างที่สามารถใช้ได้นะ โอ้แพงพัง กูขุดมาลุกแล้วนะเฮ้ย ยังไม่เจอหาอะไรอีกเลย โอ้ใช่ กูว่าจะปลูกต้นไม้นี่วะ ลืมไปเลย สักวันกูจะแดก เบบี้ เอา เอาได้ขนเองเหรอ ได้แค่ขน โอ้ โอ้ ว้าฮ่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 าต้นใหญ่บิ๊กเบิ้ม ถ้าปลูกเป็นแถวมันจะขึ้นให้ไหมวะ น่า น่าจะขึ้นล่ะ ขนาดกูปลูกใกล้ขนาดนี้ไม่ยังขึ้นเลย อ่า แล้วก็ไปเอานู่นก่อนแป๊บนึง ไปเอาอ้อยก่อนนะครับ โอเคกลับต่อ โว้ ที่อะไรวะน่ะ โอเค แล้วก็ปลูกลงไป เย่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 โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอ เชี่ย ไวจัดเลย กูปรับยังไงของกูเนี่ย อ้าว ขวานกูล่ะ อ๋อ ขวานกูพัง เอากล่องมาหน่อยครับ ต้องใช้กล่อง เหมืองจ้า พี่มาแล้วจ้าทุกคนได้ยินอะไรไหม ได้ยินเสียง skeleton ใกล้ๆว่ะ กูได้ยินเสียงโครงกระดูก ใช่ แล้วกูก็ฟังไม่ผิด โครงกระดูกตัวเป็นๆ ไม่ใช่ข้างล่าง น่าจะข้างซ้าย ทางซ้ายเรานะ ไม่ใช่ดิ ไอ้เหี้ย ขวา กูดูผิด ขุดมาขนาดนี้เรายังไม่เจอถ้ำอีกเออเฮ้อเฮ้อ มันเกินไปแล้ว กูจะไม่ไว้แล้วนะ ทำไมมีดินด้วยวะ อะไรเนี่ย อ่า ขุดยากแล้วไอ้เหี้ย อะไรมันมันเป็นอะไร เฮ้ยขุดยากจังวะ เฮ้ย กูเจอถ้ำ เฮ้ย กูเจอถ้ำ กูเจอถ้ำที่ความสูงระดับห้า โว้ว อัปเดตใหม่เฮียกูยังไม่เคยเจอแบบนี้เลย ฮัลโหลโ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 ลมีใครอยู่ไหมไม่ไม่ไม่ ไม่มี เอาตอนแรกกูนึกว่าถ่าน โว้ redstone หินนี้มัน drop แร่ด้วยเหรอ กูจะไม่ลงไปเด็ดขาด ถ้ามันไม่ปลอดภัย ถ้ำโคตรใหญ่ มีเหล็กตรงนั้นด้วย มันอลังการกว่าที่กูคิดอีกนะเนี่ย อัปเดตใหม่มาโคตรเยอะ เอ้ยเหล็กๆอยู่ตรงนี้ อยากลงไปต่อนะ แต่ทอสไม่เหลือแล้ว ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า ค่ำแล้วนะน่ะ ใช่ไหมวะ หรือเช้าวะไอ้เหี้ยนั่น นอนครับนอน เออ วันนี้วันนี้ไม่กลว่ะ เฮ้ยเอ็งจัดเลย เฮ้ย มัน มันเป็นไม่ได้ กูไม่กลว่ะ เออ เออ มึงจะตัดหาอะไรยากชิบหายกับต้นไม้หาเนี่ย กูเสียเวลาไปครึ่งวันกับต้นไม้เหี้ยนี่เลย เออ ในที่สุด ในที่สุด กูก็เสร็จ โอ้ยเวนตัดนานชิบหาย กูจะไม่ปลูกไม้ติดๆกันแล้ว แม่งตัดยากจัด แล้วมึงดูไม้กูดิ โอ้โห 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 โคตรเยอะ แล้วมึงดูซีต้นไม้ โอ้โห หกสิบสี่กับสี่สิบสองอัน พวกมึงก็ขยันเกิดใหม่เนาะไอ้เหี้ย น่าจะได้ทำฟาร์ม ทำ ทำดีไหมวะ ถ้าแม่งเท่านี้มึงก็ยากแล้วนะ เฮ้ยวันนี้มึงจะฝนตกทั้งวันไม่ได้นะเฮ้ย กูตัดไม้กูก็ตัดไปแค่ไม่คือไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรือหรือเลยวะ อ๋อ กูขี้เกียจตัดช่างแม่งเลย เอาแค่นี้กันนะ คิดว่าน่าจะมีไม้ใช้ไปอีกยาว ใช่ ยาวจัดๆด้วย ทำเตาหลอมก่อนแล้วกัน กูหลอมไม้เลยจังหวะนี้ เดี๋ยวเขาเรียกเผาไม่ใช่เหรอ เอาเผาไปให้หมดเลย กูมีบ้านไว้ทำไม นั่นแหละคำถาม ทำอะไรดีวะ ฟาร์มก็แล้วกัน ผมว่าทำฟาร์มก่อนแล้วกันนะ เออ เอายังไงดี กูจะทำแปลงแต่กูไม่มีเมล็ด สวัสดีเพื่อนยาก คิดถึงกูไหม โอเค จังหวะนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือกูต้องหาเมล็ดพืช กูหาไม่เจอจริงๆ หาจากไหนวะ เออ อันนี้ biome jungle ใช่ไหม มันต้องมีแตงโมดิใช่ไหม ใช่ มันต้องมีแตงโม ใช่ มันต้องมีแตงโม แตงโมปกติแล้วมันจะอยู่ที่สูง เฮ้ย นี่ไงแตงโมเจอละ แล้วก็ไผ่ เอามาให้ตรูค่า ได้มาสิบสี่อัน โอเค stick ฟรี มีแมวด้วย ทางที่ดีถ้าน่าเจอเมล็ดโกโก้ด้วยจะดีมากเลยนะ ใช่ อยากเจอเมล็ดโกโก้ นั่นไง ไอ้เฮียกูเห็นแล้ว แต่ เอ้ย ได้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  สวัสดีคุณหมูคุณแกะ ไม่ได้เจอกันนาน เมล็ดข้าว สบายดีไหมครับ สบายดีไหม กูถามว่าสบายดีไหม กูถามว่าสบายดีมึงก็ไม่ตอบ พวกเป็นที่อะไรกันเนี่ย ไม่ตอบกูสักคน พวกเวรใช่ไหม มึงก็อีกคน ไม่ <laughs> เคยคุยกับกูเลย กูไม่คุยกับมึงไอ้เหี้ย ไปไกลเลยสองตัวมึงอ่ะกูไม่อยากใกล้เวรไปละ กูนอนแล้วอยู่เวรเลย เออ เออสดชื่น ตื่นเช้ามากับเสียงซอมบี้ที่แม่งดังกังวาน อ่า เสียงอันไพเราะ เอาละจังหวะแรกมันตายส่วนในของหลังบ้านกู เดี๋ยว วันนี้เพิ่งวันที่สี่ ใช่วันนี้เพิ่งวันที่สี่ มึงมาได้ไง ปลูกไปปลูกไป โอเควันนี้เราทำอะไรกันไอ้เหี้ยกูเพิ่งปลูกเมื่อค่ำนี้ไม่ใช่เหรอ โตไปยังวะ achievement ปลดล็อกกูชอบคำนี้จริงๆเลยเออวันนี้เราทำอะไรนะปลูกโกโก้ใช่ปลูกโกโก้ก็ปลูกโกโก้ปลูกต้นไม้ก่อนต้นเดียวพอมึงต้นเดียวก็พอแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่ต้นโอ๊กเมื่อคืนนี้กูปลูกแม่งกี่ต้นวะ มันเกิดซ้อนกันทีเดียวแล้วเกิดทีแม่งเป็นยกเลยหลอมเหล็กก่อนนะครับหลอมเหล็กไก่เล็กโกโก้รอต้นโตก่อนนี่นี่แตงโมแล้วปลูกแตงโมได้ก็ได้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทีหลังเดี๋ยวค่อยทีหลังวันหน้าวันหน้าของยังไม่ใช้เก็บไว้ก่อนเอ่อหินมาก็ได้ใช้อยู่จะทำเป็น pickaxe นะฮะ bamboo ปลูกวันนี้ก็ได้ไม้ เก็บไว้กูรอให้ต้น ฮะ เออโอเคมันไวกว่าที่กูคิดแล้วมึงก็เติบโตไวกว่าที่กูคิด ไอ้เหี้ย กูเพิ่งปลูกเมื่อกี้เออมันก็อยู่อย่างนั้นละไอ้เหี้ยไอ้ไอ้มันก็อยู่อย่าง เอาละ ถึงช่วงนี้ ใช่กูตัดอีกนานคลิปโคตรยาวเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยแต่ละคลิปกูทำเนี่ยไม่มีใครดูไงประเด็นกูตัดให้ใครดูเอ่อ ใครก็ได้ช่วยกดไลค์ผมหน่อยเอ่อใน TikTok ก็ได้ใครที่ดูนะครับผมช่วยกดไลค์ผมหน่อยนะขอร้อง please กูเล่นมาสี่วันแล้วไปชั่วโมงแล้วทุกคลิป กูเหนื่อย ไม่มีใครดูกูเลย ไอ้เหี้ยนี่ก็หลอกกูไอ้เหี้ยกูปลูกไอ้นั่นก็สุก โอ้ชีวิต กูอยากตาย ไม่ไม่ตายไม่ได้กูตายมาสองรอบแล้ว <gasps> กูหลอนกูหลอนมาแล้วไอ้เหี้ยวันนี้น่าจะทำของที่อยู่บนบกใช่ที่ไม่เกี่ยวอะไรกับถ้ำแล้วตอนนี้ตอนเช้าวันนี้ของวันนี้ขอทำปศุสัตว์พวกนี้ก่อนไม่ปศุสัตว์ก็ได้พวกพืชนี่ก่อนแล้วก็เออเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าอย่าเพิ่งก็ได้กูจะปล่อยไปวันนี้ วันนี้กูปล่อย วันนี้กูหลอนอะไรไปเยอะแล้ว โอ้เห็นกี่ทีกูก็ตกใจ อันนี้ก็มาทำขนมปังให้หมดเลยแล้วกัน ได้มายี่สิบห้าก็ไม่ถือว่าแย่ ใช่ไม่ถือว่าแย่มากเลยสำหรับตอนนี้ที่แปลงข้าวกูใหญ่ตลอดเวลาเนี่ย ล่าหนังวัวแล้วกัน เออใช่ล่าหนังวัว เพราะว่าในอนาคตใช้แน่ใช่ไหม เราต้องทำโต๊ะ enchant ใช่ใช่ใช่โต๊ะ enchant อนาคตอีกยาวไกลอะนะ เพราะไม่รู้ว่าจะได้ทำวันไหน วัวจ้า มาหากูหน่อย ปัง แถวบ้านกูมีสัตว์แค่นี้เหรอสามตัวที่ใช้หนังได้เนี่ยนะ เอาล่ะทีนี้กูจะทำอะไรกับเมล็ดที่เหลือดี อืมสร้างบ้านแล้วกันว่าไหม เออใช่สร้างบ้านแล้วกัน กูสร้างบ้านข้างบนเนี่ยแหละ ต้องใช้ shovel สองอัน ใช่ ในการรื้อบ้านกูออกบ้าน อยู่กับกูมาสี่วัน ไม่นะ มันต้องหายไปแล้ว oh no โอเค เออกูเสร็จใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ แต่ก็นาน ใช่ไม่นานเท่าไหร่แต่ก็นาน โอเคกูไอ้เหี้ยค่ำละ โอเคงั้นกูมาวางแผนก่อน กูจะสร้างยังไง ให้มันออกมาสวย น่าจะสร้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สร้างอย่างนี้ให้มันยื่นไปทางซ้ายให้มันยื่นไปทางขวาดีกว่า เออ เอาทรงบ้านแคบๆแล้วกัน ไม่ได้อยู่บ้านใหญ่ กูไม่ได้ใช่คนหรูอะไรนักหนา ที่อยู่บ้านใหญ่ๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสาม มืดแล้วนอนก่อน อีกเช้าแล้ว อากาศแจ่มใสพร้อมต่อบ้านต่อ ยกสูงบ้านขึ้นเหรอ ยกบ้านให้สูงขึ้นก็ได้อยู่นะ เออ เท่านี้น่าจะพอมั้ง สร้างบ้านแม่งคงประหยัดจัดเลย เอ่อ ผมจะใส่บันไดไปอีก ใช่ ต้องใส่บันไดเข้าไป บันไดอย่างงี้ เอ่อ แล้วก็น่าจะมี เอ่อ ดิน ดินไว้ตรงนี้ ก็ตรงนี้ โอเคแล้ว ฮะ ยังไงล่ะ กูแต่งก่อนบ้านเสร็จอีก เอา เจริญดูดิ ข้างในก็แคบๆ ก่อนเนาะ บ้านกูไม่ได้เด่นโดดอะไรนี่ ใส่มาอ่าแล้วก็ ติดประตูลงไป นี่เฮียยังไม่เสร็จเลย นี่บ้านครับแคบน่าอยู่จัดเลย <laughs> ไหนดูดิพ่อค้าอะไรมาขายวะ ดูหน่อยครับพ่อค้าสวัสดีครับมึงอย่าหนีกูดิเฮ้ย โอ๊ย เฮ้ยมึงอย่าทำกูดิเฮ้ย อ่า ค่อยสร้างได้หน่อย ถ้าไม่วางผมสร้างของไม่ได้ โอเค แล้วก็ขยายไปทางนู้น ไปดูข้างนอกก่อน บ้าน อ่าฮ่า นี่บ้านผม แม่งอุบาทจัดเลยยังเหลือรูตรงนั้นอีกเอ้า นี่ โอเค เสร็จแล้ว ก็ขยายมาอีก มึงดังไก่มากเลยนะเฮ้ย มึงรู้ตัวไหมเนี่ย อ่า โอเค กูปิดประตูหรือยัง กูตกใจหมดยังไม่ปิดไอ้เหี้ยถึงมันจะลอยๆก็ปิดไปเถอะ อ่า แจม แจมจัดจัด มึงจะปวดซันรู้ไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ อ่า นี่แหละบ้านผม บ้านแสนสุข สุขสันต์จัดเลย อ่า โอเค นี่ล่ะ บ้านที่กูรอคอย อย่าทำร้ายกูเลย กูไปแล้ว เท่านี้ก็พอ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ในเวลานอนละไอ้เหี้ย ห้าวัน ก็ ทำไปได้เยอะอยู่ เอ่อ ใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับผม ใน TikTok ด้วย ผมลงคลิปไปอยู่ ก็พยายามเข้ามากด เอ่อ กดติดตามผมหน่อยใน YouTube นะครับ เพราะว่า ผมอยากดัง ใช่ ผมอยากมีตังค์ตอนนี้ ผมอยากซื้อคอมสักชุดหนึ่งมาเล่น Minecraft อย่างนี้ล่ะ มันสงบดี ผมอยาก เอ่อ ยังมีกำลังใจครับ กำลังใจในการทำคลิป อ่า คลิปแต่ละคลิปผมภูมิใจทำมากเลยนะ บางคลิป ใช้เวลา เป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะเสร็จ นะครับผม ก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม แค่เอ่อคนละคลิกสองคลิก ไม่คนละคลิกก็พอ คนละคลิกนะครับผมใน YouTube ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ให้เด็กน้อยตาดำๆสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม พอวันที่ห้าแล้ว ผมคิดว่าน่าจะถึง ไม่น่าจะถึงร้อยวันหรอกก็น่าจะตั้งคลิปให้หนึ่งให้ร้อยวันแหละ แต่น่าจะใส่เครื่องหมายคำถามด้วยว่าจะถึงไหม ก็จะทำพยายามทำไปเรื่อยๆ หวังว่าจะมีคนดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ลาก่อนครับ เย้ Good night.